อันนี้คือรอกินอันอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
ปิงชูค่ะ ปิงชู
โอ้ บิงชู
แย่งไปเบิ่งป้ายตีละอ้าย
โอ้ ไปไป โอ้ มีฮอดกะทิพร้อมเนาะ
วันนี้พี่เชนใจดี
ข้าวลอดช่องมีอยู่บ่
ข้าวลอดช่องบ่ ข้าวลอดช่อง 4 ล้านนี่บ่
เฮ้ย มาถ่ายกับข้าวลอดช่องคนเมืองหลาย
นี่ถืกผีหลอกคัก อีผมสั้น เมียไอ้ เมียไอ้ท่อนน่ะนะ อีเมียไอ้ท่อนน่ะนะ มันเป็นคนนี่น่ะ มันตายนางยางอยู่นั่นแหม ข่อยฝันมื้อนั้น ข่อยฝันว่ามัน ข่อยบอกว่ามาหัดขับรถ มันถามข่อยอยู่ มันเลยบายบายข่อย อันนี้เรื่องจริง ข่อยเอามาไว้ไสติ ถามเป๋มึงจมเอาไว้ไส สองถุงหุ่น ห้าถุงหุ่น วิ่งกระเป๋าถิ่มเลย มันพอสากนี่มันมาบอกข่อย ข่อยสูมาแล้วผีหลอกกันได้หลาย หิวกุ๊บเลย อีหลีบอกข่อยนี่มันเอาไว้หม่องใหม่ ไปนำหาเอานำหม่องมันโลด